จำหน่ายจอยเกม Xbox ของแท้สำหรับเล่นฟีฟ่าออนไลน์และเกมคอมพิวเตอร์ จอยเกมที่นักแข่งระดับประเทศเลือกใช้ JOYSTICKTHAI กดไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม หากใครกำลังเลือกซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าสิบห้า อย่าลืมแวะเข้าไปดูได้ที่ร้าน ฟีฟ่าสิบห้า Thailand coin ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ จำหน่าย CODE GAME ของแท้ราคาถูกกว่าทุกที่ พร้อมส่งถึงมือท่านในทันที The Flash Digital Key Store ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ฟีฟ่าท้าเกรียนกับการตีบวกเสริมดวงนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับผมจะมาตีบวกนักเตะนะครับผมแล้วก็จะเปิดให้เพื่อนๆทางบ้านนะครับผมส่งมาเลยครับผมว่าอยากให้ผมทำอะไรนะ เพื่อเป็นการเสริมดวงนะฮะและสำหรับนักเตะที่ผมจะมาตีในวันนี้นะครับผมนี่เลยฮะเจอโรมบัวเต็งนะฮะเป็นหนึ่งในกองหลังที่เหนียวที่สุดนะครับผมในตอนนี้นะฮะ อันนั้นมันเรื่องอดีตแล้วนะครับผมไม่ต้องไปสนใจนะสนใจเฉพาะปัจจุบันก็พอนะฮะห้าบวกสามนะครับผมห้าบวกสามเลยนะฮะบวกห้า ยี่สิบล้านนะครับผมบวกหก ห้าสิบสองล้านนะเย็ดแปดตัวนี้ผมเคยใช้นะผมแต่ไม่ได้เคยใช้บวกห้าบวกหกนะฮะเคยใช้บวกหนึ่งบวกสองมั้งสมัยตอนเล่นใหม่ๆนะฮะก็ถือว่าเก่งมาสมควรแล้วนะครับส่วนบวกห้าบวกหกไม่เคยใช้นะฮะแต่วันนี้ครับผมจะได้ใช้หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวรู้แน่นอนครับผมเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผมไปพบกับการเสริมดวงกันเลยดีกว่านะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะคนแรกนะครับมาจากน้องตุ๊บต๊อบนะครับเอาลูกเมียพี่บัวเต็งมาล่อครับติดชัวร์คือเอาลูกเมียบัวเต็งมาล่อนะครับไม่ได้ล่อแบบนั้นนะ เอามาล่อให้มันติดนะฮะโอเคครับผมน้องตุ๊บตับนะฮะคนต่อไปนะครับผมน้องเจษดานะครับผมพี่ต้องทำการซื้อดอกบัวมาทำการไหว้สะเดาะเคราะห์ครับผมดอกบัวดอกบัวเต็งบัวเต็งดอกบัวเป็นอิลูมินาติแน่นอน เลอะเทอะมึง แต่ก็เอาครับผมดอกบัวนะครับบัวเต็งต้องมีดอกบัวนะฮะอันนี้พลาดไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะต่อไปนะครับผมน้องเฉาก๊วยสุภาพบุรุษที่สุดในโลกนะฮะพี่ต้องกินบัวลอยเพื่อที่จะได้มาติดบัวเต็ง โอเคอะไรที่มันเป็นบัวบัวนะครับจัดไปครับผมวันนี้นะฮะต่อไปนะครับผมมาจากน้องชื่อไม่ยาวนะสั้นๆอ่านได้ไม่ถึงสิบตัวนะฮะร้องเพลงบัวเต็งเจ้าเพื่อนยากเทพมาจากเป๊ปกวาดิโอลา มันไม่ค่อยคงจองเท่าไหร่ แต่ก็โอเคแล้วกันอะไรบัวบัวนะผมจัดไปนะฮะเพลงบัวเต็งนะครับผมของพี่แอดคาราคาราบาวนะฮะต่อไปคนสุดท้ายนะมาจากน้องนัทดนัยนะครับผมเอาเควินพินส์บัวเต็งนะฮะเป็นพี่พี่หรือน้องนะเป็นน้องน่าจะเป็นน้องนะฮะปีสิบสี่มาตีให้แหกก่อนแล้วบอกกับมันว่าถ้าไม่อยากตายตามน้องมึงก็ติดซะจัดไปครับผมเอาละครับผมเสริมดวงอย่างแรกนะครับผมเควินพินส์บัวเต็งนะฮะ สำหรับใครนะครับผมที่ไม่รู้นะครับว่าเควินพินส์บัวเต็งกับเออเจโรมบัวเต็งทำไมคนละสัญชาติคนละสัญชาติกันนะฮะ คือเอ่อมันเป็นพี่น้องกันครับแต่ว่าต่างแม่ครับแต่พ่อเดียวกันนะครับโอ้โหแตกเรียบร้อยแล้วครับผมเควินพินบัวเต็งนะครับเจโรมบัวเต็งเห็นน้องมะ เห็นน้องว่า ถ้าไม่อยากแตกตามน้องไปนะเว้ย ก็อย่าแตกตามน้องไป <laughs> มันยังไงกันวะ ถ้าไม่อยากแตกมึงก็ติดซะมันก็แน่อยู่แล้ว <laughs> ก็ไม่น่าถามนะฮะก่อนที่จะเอารูปเมียบัวเต็งมาล่อนะครับผมจะบอกก่อนว่ารูปเมียบัวเต็งแม่งหายากมากอ่ะคือผม search หานานมากนะครับกว่าจะได้มาผมก็เลยจะบอกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคนนี้เป็นเมียเมียแหละเออเมียใช่แต่ไม่รู้ว่าเป็นเมียปัจจุบันหรือเปล่านะครับคือมันหายากมากๆนะครับผมดูเลยครับดูเลยครับนี่นะครับผมเมียบัวเต็งนะครับเอามาล่อนะครับไม่ใช่ล่อแบบนั้น <laughs> บัวเต็งเห็นเมียว่า ทำดีกับเมียไว้เชื่อพี่นายคือพ่อบ้านใจกล้านะครับอย่าขัดขืนอย่าขัดขืนถ้าไม่อยากโดนเมียกระทืบมึงติดซะ <laughs> ต่อไปนะครับผมซื้อดอกบัวนะมาทำการสะเดาะเคราะห์แต่ดอกบัวแม่งหาคนพ่อคนแม่ยากเลยครับแถวบ้านผมไม่มีขาย <laughs> เอาทำไงดีล่ะครับทีนี้ดอกบัวไม่มีขายนะครับ
เอางี้ เอาตัวอย่างมาสแกนแล้วยิงโฮโลแกรมสามมิติล้ำๆไปเลย
จัดไปครับผมยิงโฮโลแกรมล้ำๆโฮโลแกรมล้ำๆมาเลยครับเป็นแบบนี้ก็พอได้นะครับผมเพราะว่ามันหาซื้อไม่ได้จริงๆนะฮะแถวบ้านผมไม่มีขายเลยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยนะต่อไปนะครับผมพี่ต้องกินบัวลอยนะครับเพื่อจะได้มาติดนะครับนี่เลยครับ <laughs> อันนี้หาซื้อง่ายนะครับเซเว่นเซเว่นมีนะครับบัวลอยกัน บัวเต็ง อร่อยด้วยนะ <laughs> อ่าแล้วครับผมลุยกันเลยนะฮะ music หน่อย บัวเต็งเจ้าเพื่อนยากจงอย่าจากข้าไปเลย บัวเต็งนะนะนะ นะ เฮีย อร่อย อร่อยอร่อยครับอร่อยครับ เซเว่นอะ อร่อยมากเลยอะแหกเรียบร้อยแล้วนะครับผมเจอลมบัวเต็งนะฮะเซ็งว่ะเนี่ยแต่จริงๆคือบวกหกมันติดยากมากเลยครับเป็นเหตุผลครับว่าทำไมบวกห้ายี่สิบล้านแต่บวกหกแม่งห้าสิบกว่าล้านคือหกสิบล้านเลยนะครับก็นี่ครับเป็นคือเหตุผลครับคือมันติดยากมากถึงยากยากที่สุดเลยครับก็เรียบร้อยนะครับผมหลังๆมาเสริมดวงไม่ค่อยติดเลยว่ะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับจริงๆก็ไม่น่าถามนะครับเพราะว่าผมตีของคนอื่นแตกไปเยอะ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องขอตัวไปเก็บตังค์ก่อนนะครับผมตังค์เหลือห้าแสนนะฮะต้องไปขอเก็บตังค์ก่อนนะไปซื้อตัวมานะฮะเพื่อมาใช้เสริมดวงนะครับผมในตอนต่อๆไปนะฮะก็เหมือนเดิมนะสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์นะและก็สามารถกดติดตามได้นะครับเพื่อรับชมฟีฟ่าท้าเกรียนในตอนต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ music ลุยกันเลย